อันนี้ไม่ใช่รายการคนอวดผัวนะคะ ชอบมากเฮนรี่คาวิลหล่อมาก อยากจะบ้าตาย
โอ้ my god มีประสบการณ์ตีกับผู้โดยสารตอนเป็นลูกเรือไหมคะ
มีค่ะจะบอกได้ตบกันตรงนี้เลยก็ได้ตรงกลาง cabin เนี่ย
ล่าสุดทะเลาะกับสามีเรื่องอะไร
อายเหมือนกันเนาะเรื่องมันไร้สาระมาก
สมัยเป็นลูกเรือก็แซ่บพอตัวทำไมถึงมาลงเอยกับซิลว่า
คือเอาแผนที่โลกมากางเนี่ยถ้าปักว่าตรงไหนยังไม่ได้ง่ายกว่าเร็วกว่า นี่แกคำถามแกแบบเริ่มกลัวคำถาม
นี่คือคำถาม แบบ
pop up มากๆเลยนะ
อีกนิดนึงแบบจะปักหลังแล้วนะ
ถามค่ะถาม
ถามค่ะของขวัญที่ได้จากผู้ชายแล้วจำไม่ลืมจนทุกวันนี้อันนี้เป็นคำถามจากอีฮอน
ที่จำไม่ลืมจนทุกวันนี้หรอก็คือ
เป็นของหรือเป็นประสบการณ์ก็ได้
จำไม่ลืมจนทุกวันนี้ก็คือกระเป๋าตังค์ที่ซิลว่าให้ อันนี้ไม่ใช่รายการคนอวดผัวนะคะ แต่ว่า <laughs> คือตอนนั้นเป็นช่วงวัยที่เรากำลังบ้าวิเวียนเวสต์วูดมาก ตอนนั้นเราก็แต่งตัวจัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบอะไรที่เป็นวิเวียนเวสต์วูดมาก เขาก็เหมือนกับว่า sense ได้ว่าเราอะชอบแบรนด์นี้ แล้วก็เป็นวันเกิดเราพอดี เขาก็เอาของขวัญวันเกิดมาให้ แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บวิเห็นกล่องวิเวียนเวสต์วูดโอ๊ยตายแล้ว you วิเวียนเวสต์วูดเปิดออกมาไม่สวย <laughs> เลยจำได้จนถึงทุกวันนี้แกเป็นกระเป๋าตังค์สีดำทรงผู้ชายแค่มีโลโก้วิเวียนเวสต์วูดอยู่มุมๆ คือเรารู้สึกว่าแมนมาก
คือเกือบได้ละ
เกือบได้
แบรนด์ถูกละ
คือแบรนด์ถูกแล้ว แต่ก็เอาโอเคเราก็ต้องแบบอ๋อชอบจังเลยเลยอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจแบบอยู่ที่ฝรั่งเศสมันคืนเงินได้ <laughs> ก็คือมีความประทับใจแหละนะว่าเขาแอบจำได้
สรุปว่าเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ
กระเป๋าตังค์ที่ซิลว่า
ซื้อว่าซื้อให้
นี่แกคำถามแกแบบเริ่มกลัวคำถาม
นี่คือคำถาม แบบ
pop up มากๆเลยนะ
อีกนิดนึงแบบจะปักหลังแล้วนะ
pop up มากเลย
เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่อันนี้คำถามของใครคะ
แก ฉันจะบอกว่าฉันเริ่มแต่งหน้าเนี่ยน่าจะประมาณ 5-6 ขวบแต่เริ่มจากการกันคิ้วก่อนนะ
6 ขวบเธอกันคิ้วแล้วเหรอ
เริ่มแต่งหน้าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนอยู่มหาลัยปีหนึ่งอยากแก้มแดงน้ำยาอุทัยทิพย์อะตอนนั้นเรา budget ไม่เยอะเนาะแล้วเราก็เอามาทาแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวยอยู่
มันเข้มไปนิดนึง <laughs> มันถ้าเกลี่ยไม่ทันนี่คือแบบเป็นแมวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลิ่นน้ำยาอุทัยนี่คือ โหยหวนมาก
อ้าวแล้วแก้มอย่างเดียวเหรอเธอไม่มีอย่างอื่นเหรอ
ไม่เป็นคนไม่แต่งอย่างอื่นอ๋อแต่จะมีซื้อแป้งผสมรองพื้นอย่างเงี้ยอุ้ยตอนแรกใช้แป้งอะไรนะคาเมล่ารู้จักป่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนียนมากไม่รู้เคยยังใช้อยู่หรือเปล่าสักพักมีขยับขึ้นมาแป้งลายเหมือนหยกของคลินิก
แล้วมีไหมช่วงชีวิตที่แต่งหน้าเยอะ
ตอนเด็กๆอะไม่แต่งหน้าเยอะตอนแก่แต่งหน้าเยอะ
อันนี้เป็นคำถามจากบุคคลแรนดอมผู้หนึ่งเท่าที่รู้มาสมัยเป็นลูกเรือก็แซ่บพอตัวทำไมถึงมาลงเอยกับซิลว่าเขามีอะไรเลิศ แซ่บพอตัวเลยเหรอ
คือวัยมันต้องปลดระวาง <laughs> พอดีไม่ใช่แซ่บมากแกคือเอาแผนที่โลกมากางเนี่ยถ้าปักว่าตรงไหนยังไม่ได้ง่ายกว่าเร็วกว่า คือแต่ก่อนก็เป็นคนแบบเจ้าชู้พูดเลยและสวยไงฉันฮอตมากนะแกคุณซิลว่าเนี่ยเราว่าเราแพ้ทางคือพี่เนี่ยเป็นคนชั่วอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าห้ามนะถ้าห้ามทำทันทีคนนี้ไม่ห้ามเป็นคนแรกเว้ยเฮ้ยอยากทำอะไรทำเลยนางก็จะอยู่เฉยๆของนางนางก็จะรอดูเราอะไรเงี้ยหรือจริงๆไม่ได้สนใจเราไม่รู้ไม่หรอกมันมาถึงจุดหนึ่งที่แต่ก่อนพี่เหมือนกับว่าเคยโดนทรีตไม่ดีไงไม่ค่อยเชื่อในเรื่องความรัก
ค่ะ อืมอืม
อุ้ย น้ำเน่ามากคบกับซินว่าปุ๊บพี่ก็บอกว่าฉันจะเป็นตัวเองของฉันแบบใส่เต็มที่อ่ะคือจะไม่มีการกักใดทั้งสิ้นตื่นมาคือแต่งหน้าให้ดูเลยว่าฉันแต่งหน้าคือแต่ก่อนเราจะไม่กล้าให้ผู้ชายรู้ว่าเราแต่งหน้า
โอ้เธอจะต้องแบบตื่นมาแต่งก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่หรือแต่งก็แอบแอบอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
คือเป็นคนที่เราสามารถทำกริยาที่ไม่ใช่นางเอก
คือเหมือนอยู่คนเดียวอ่ะเออ
เขาก็แบบเขาก็โอเคมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าคนมันจะชอบเราอะถมน้ำลายใส่หน้ามันมันก็ชอบเราแต่ถ้ามันไม่ชอบเราอะมันไม่รักเรากราบมันมันก็ไม่อยู่กับเราฉะนั้นเนี่ยคือก็ทำไปเถอะเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่
ถ้าโดนโจรตุ๊ดมายกเขา makeup ไปหมดจะวิ่งไปซื้ออะไรเป็นอย่างแรก
ซื้อ blush serum <laughs> ซื้อ tint ทาแก้มอะนอกจากของแบรนด์ตัวเองนะฉันจะวิ่งไปซื้อสติกเกอร์ติดตา2ชั้นที่ไดโซก่อนเลย
ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนี้อาหารเสริมที่ทานอยู่ตอนนี้
<laughs> ใช่ ของดร.โทนี่หมอ anti aging จัดมาให้ตามผลเลือดของเรากินวิตามินซีมี astaxanthin นะคะแล้วก็มี Probac Ultra Collagen Probiotic ของ
อืม
Probac อันนี้หมอผิงแนะนำมาให้กิน
ค่ะสรุปผลลัพธ์เรื่อง Soft Wave ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ดีนะคอมันหายย่นไปเยอะเลยหน้ามันก็ดูลิฟต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูอิ่มขึ้น
มีประสบการณ์ตีกับผู้โดยสารตอนเป็นลูกเรือไหมคะ
มีค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ได้ตีกับผู้โดยสารส่วนใหญ่ตีกับลูกเรือ
อืม
ออสซี่แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะแต่พี่อะโดนก็เสิร์ฟที่ economy cart ใส่อาหารเนี่ย
ที่เข็นนี่ไง
มันจะใส่ได้3 tray คนมันทำ2ฝั่งเวลาเก็บถาดเราก็ต้องแบ่งกันว่าเราจะทำครึ่งบนเธอทำครึ่งล่างแปลว่าถ้าคนที่ทำครึ่งบนแต่ละชั้นเราจะใส่
อืม
tray เข้าไป2 tray อีกฝั่งหนึ่งมันจะใส่เข้ามาอีก1 tray มันจะรู้กันถูกไหมไม่งั้นมันจะล้นเราก็อุตส่าห์เสนอตัวว่าเราจะย่อเพื่อทำข้างล่างให้ถูกไหมมันก็อีกชั้นบนมันก็ดันถาดมาใส่เป็น3ถาดดันมาหาดิฉันค่ะถาดมันก็ทะลักมาทางพี่แล้วมันก็หกอาหารที่ผู้โดยสารกินไปแล้วมันก็เต็มตัวพี่ใช่ไหมพี่ไม่เป็นไรครั้งแรกอุบัติเหตุฉันก็ไปคลีนตัวเองปุ๊บมีครั้งที่2ค่ะ
อืม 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 อืม
<laughs>
ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็เลยบอกว่าเธอ
อืม
มาคุยกันหน่อยสิในครัวมันบอกไม่ฉันทำงานอยู่ลอยหน้าลอยตาใส่ด้วยนะฉันบอกได้ตบกันตรงนี้เลยก็ได้ตรงกลาง
อืมอืม อืม อืม
cabin เนี่ยกฎบริษัทตบกันใครผิดใครถูกไม่เกี่ยวออกทั้งคู่
เออ เออ
ฉันตัวคนเดียวลูกผัวไม่มีเธอได้ข่าวว่า
เออ เออ เออ
single mom ตบกันไหมล่ะออกกันทั้งคู่ <laughs> มันก็ ไปคุยกัน
แล้วไงแล้วไงแล้วไงแล้วมันขอโทษไหม
มันก็ขอโทษสิฉันบอกขอโทษสิเดี๋ยวนี้นะแต่ตอนนั้นเราเด็กด้วยไงแล้วเราไม่ได้นุ่มนวลแบบนี้นะคือคนคิดว่าพี่เรียบร้อยไหมอีนี่บูมากแต่ตอนนี้เบาแล้วตอนนี้ไม่ค่อยตอนนี้กลัวโดนตบเสียโฉม
อืม ขอเคล็ดลับแต่งหน้าบนเครื่องแบบน้อยชิ้นแต่สวยเวอร์
Blush Serum นี่แหละ จริงๆน้อยชิ้นแต่สวยเวอร์หรือก็ไม่มีนี่ไงมีไพร
จบ
<laughs> มีหลอดนี้ทาไปเป็นทั้งบำรุงเป็นทั้งกันแดดก่อนลงจากเครื่องก็ตบด้วย blush serum จบ
เล่าความเป็นมาของ signature ผมสีขาวให้ฟังหน่อยค่ะอันนี้เป็นเด็กใหม่ไม่เคยฟัง
เริ่มมีผมขาวตั้งแต่ตอนม.3 แต่ไม่ได้ขาวเท่านี้นะมันก็ค่อยๆขาวมาย้อมมาเรื่อยๆย้อมมาเรื่อยๆย้อมมาเรื่อยๆย้อมแป๊บเดียว3วันโคนขาวมันขึ้นละเติมเข้าไปเติมเข้าไปมันก็กลายเป็นเริ่มเหมือนวิกเหมือนเธอกินยาปลูกผมเกินขนาดอะ
กันมาก เออเออเออ
มันดำแบบใส่วิกอะทีนี้จนวันหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วย้อมไม่ไหวเราก็เลยเริ่มย้อมน้อยลงทีนี้ในงานอะไรสักงานหนึ่งพี่หมูอาซาว่าเนี่ยเขาก็เดินมาบอกว่าอย่าไปย้อมนะผมขาวเนี่ยมีแล้วสวยโอเคถ้าพี่หมูบอกว่าดีก็ทนไม่ย้อมไอ้ช่วงแรกนี่น่าเกลียดมากนะมันก็จะเป็นโคนผมขาวที่ขึ้นมาครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วข้างหลังก็จะดำแกฉันเหมือนใส่ที่คาดผมสีขาวอยู่ตลอดเวลาอุ้ยนานเป็นปีกว่ามันจะแบบออกไปหมดอะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ทำอะไรกับสีผมเลยจนตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันจริงไปละ
อืม อืม อืม
<laughs> มันจริงไปนิดนึงนะ
อืม
เราก็เลยไปทำสีเข้มบนผมสีขาวเขาเรียกว่าเป็น dark low light ก็คือทำให้ผมสีขาวเราเนี่ยมันมี
อืม
volume มากขึ้น
อาชีพที่ใฝ่ฝันตอนเด็ก
อยากเป็นหมอฟัน
น่าสนใจมาก
แต่ตกเลขนะ <laughs> ไม่ได้อะไรคิดง่ายๆเลยรวยรู้สึกว่ารวยเป็นหมอฟันแล้วรวยตอนเด็กๆแล้วขยับมาอีกนิดนึงก็เริ่มรู้ตัวว่าอ้าวตกเลขทีนี้อยากเป็นดีไซเนอร์อยากออกแบบเสื้อผ้าก็วาดรูปแล้ววาดไม่สวยด้วย
อืม แฟชั่น
<laughs> อยู่ดีก็มาแต่งหน้า
คนดังที่อยากได้
อุ๊ย <laughs> มันขึ้นอยู่กับช่วงวัยตอนเด็กๆจะชอบริชาร์ดเกียร์มากรู้สึกว่าผมขาวเท่ใช่ไหมแล้วดูเป็นฝรั่งตาตีๆแล้วตอนนั้นฉันก็อยากจะเป็นจูเลียโรเบิร์ต Big Mistake อย่างเงี้ยนึกออกปะถือถุงแล้วแบบเหมือนผู้ชายก็แบบมาเปย์เราอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังๆช่วงหลังๆก็จะชอบเด็กลงเป็นคริสวีวาง คือเรารู้สึกว่าหน้าเขาหล่อเหมือนเทพปั้นอะ
อ๋อ อืม อืม
หน้าเขาหล่อดีอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้รู้แล้วชอบใครที่เล่นเป็นซูเปอร์แมนอ่ะคนล่าสุดอ่ะ
ว้าย
เฮนรี่คาวิล ชอบมากเฮนรี่คาวิลหล่อมากอยากจะบ้าตาย
โอ้ my god มากมาก
แล้วเป็น British accent ดูมาแยกร่างอ่ะแกด้วย
ธุรกิจมีให้เลือกทำตั้งเยอะทำไมต้องเป็นสักคิ้ว
ตอนแรกมันเกิดจากความบังเอิญอยู่ดีก็ไปรู้จักน้องคนหนึ่งนางก็บอกว่าพี่ชัยเนี่ยหนูอยากจะไปเรียนสักคิ้วพี่ไปเรียนเป็นเพื่อนหนูหน่อย
อืม
คือตอนนั้นยังไม่ได้ทำเชื่อชัยด้วยไปเรียนก็ปุ๊บก็ยังทำไม่เป็นทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่าทำไม่สวยแล้วไม่อยากทำสามีก็บอกว่ายูอย่าเลิกล้มสิยูต้องสู้ต่อไปแล้วบอกไม่ทำไม่สวยรู้สึกว่าทำไม่สวยไม่อยากทำเราก็ยอมแพ้ทีนี้โควิดมันว่างมันไม่มีอะไรทำไงแล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไถไอจีแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเราก็ไปเห็นงานสักคิ้วของอาจารย์2คนเราก็เลยรู้สึกหรือเราจะลองสู้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จ่ายเงินเรียนทันทีเลยนะทั้ง2ที่แล้วก็ไปเรียน2ที่สลับไปสลับมาแล้วก็จนมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยประการชนีนี้เอง
แต่ว่าพี่ชัยมันหวาดเสียวนะเว้ยคือแสดงว่าพี่ชัยก็มีความสามารถในการที่จะแบบว่าทนกับการเห็นคนเป็นแผล
ทำไม
อะไรแบบเนี้ย
แกฉันเพิ่งเล่าให้ฮอนฟังว่า
เออ
ฉันชอบดูมาก <laughs> จีจนสามีฉันด่าว่าเป็นโรคจิตคือหนึ่งชอบดูกดสิวสองชอบดูอะไรรู้ไหมที่เขาถ่ายเหมือนแบบตามแอฟริกาสัตว์มันฆ่ากันอะเสือกินกวางจระเข้สู้กับกิ้งก่าโคโมโดอย่างเงี้ยฉันชอบดูมากเลยเขาบอกว่า you เป็นซาดิสหรือเปล่าวะฉันไม่รู้แต่ฉันชอบดูไม่ได้มีปัญหากับการเห็นเลือดเห็นได้
อืม พี่ชัยอารมณ์ดีตลอดเลยเคยโกรธไหมอะไรทำให้พี่ชัยโกรธได้บ้าง
โกรธพี่เป็นคนที่ขึ้นขึ้นลงลงถ้าดีคือดีใจหายถ้าร้ายคือแบบพี่เอาตายเหมือนกันนะอุ้ยคนที่โดนประจำคือสามี
นี่ไงนำไปสู่คำถามข้อที่13ล่าสุดทะเลาะกับสามีเรื่องอะไรเธอทะเลาะกับสามีด้วยเหรอเธอคงไม่ทะเลาะหรอกมั้ง
หลังๆไม่ทะเลาะแล้วเคยทะเลาะตอนคบกันใหม่ๆอายเหมือนกันเนาะเรื่องมันไร้สาระมากเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยตอนนั้นเขาก็เพิ่งคบกับเราเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอีนี่มันปัสสาวะบ่อยมันฉี่บ่อยขนาดนี้คือคุณเขาก็ไม่เข้าใจ
อืม
ใช่ไหมเขาก็คงสะสมมาเรื่อยๆช่วงนั้นเนี่ยเขาบินมาหาแล้ววันสุดท้ายคือเขาจะกลับแต่วันนั้นน่ะเรายุ่งทำงานทั้งวันคือเราก็ไม่ได้เจอเขาเลยทั้งวันจนเรามาเจอเขาอีกทีคือจะต้องพาเขาไปส่งสนามบินแล้วเขาก็คงเหมือนหงุดหงิดว่าเขาไม่ได้เจอเราทั้งวันคงคิดถึงเรามากอะไรเงี้ยสวยพอตอนจะไปสนามบินปิดประตูแล้วจะออกจากบ้านล็อกเรียบร้อยบอกอุ้ย you ขอฉี่อีกหนึ่งรอบเขาบอก you เพิ่งฉี่มาไม่ใช่หรอเขาก็เหมือนแบบขึ้นเสียงเรานิดนึงอะไรเงี้ยคือพี่แค่นี้เลยนะปี๊ดขึ้นแบบแล้วพี่เป็นคนที่ถ้ายิ่งโกรธจะยิ่งเงียบพี่ก็จะไม่พูดกับเขาเลยก็นั่งนิ่งๆขับรถไปนางก็เริ่มเอาละเย็นทุกอย่างดูเย็น
อืม อืม
<laughs> แอร์หนาวมาก
เริ่มมีน้ำแข็งเกาะ
แล้วพอไปถึงสนามบินปุ๊บจอดปุ๊บใช่ไหมพี่บอก get out
อืม
now หันไปแค่นี้เขาก็เอากระเป๋าลงแล้วพี่ก็ขับไปเลย แล้วก็ <laughs> นางเขาเพิ่งมาเล่าให้ฟังนางเขาเพิ่งมาเล่าให้ฟังทีหลังว่านางขึ้นเครื่องไปแล้วนางก็ลอง
เย้
<laughs>
ไม่แล้วมันเลวร้ายสุดๆเลยนะคือการที่แบบ
ไม่ลาไม่อะไรด้วยนะ
เออแล้วคือแบบคือจะต้องแบบห่างกันไปข้ามโลกอ่ะ
แต่ตอนนั้นเราคิดในใจนะว่า
เออ
เลิกกันชัวร์แต่นางก็โทรมาอย่างนี้ชัวร์มากทำไม่ได้ไม่รู้ขอโทษนะคะแต่ครั้งนั้นเป็นครั้งที่แรงที่สุดและหลังจากนั้นก็ไม่มีหลังๆไม่เอาไม่โกรธก็ได้ว่าไม่เหนื่อยมันแบบมันเหนื่อยอะ
มันเหนื่อยเออ
เลยไม่โกรธก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพอเริ่มสูงวัยขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่มันจะปลง
เป็นคนเห็นผีไหม
ไม่เห็น
กลัวผีไหม
คือกลัวตอนนั้นไปงาน beauty นี่แหละแล้วก็คือ beauty editor ก็จะได้นอนไอเรือนไทยคนละหลังถูกปะแล้วก็จะอยู่กลางทุ่งนาแล้วเรือนไทยมันก็จะมีขื่อเธอนึกออกภาพเธอนึกภาพออกไหม
อืม อืม เออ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 
มันจะมีขื่อมันจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็จะมีหนังผีเรื่องบ่วงชื่อผีเนี่ยนางนั่งอยู่บนขื่อแล้วก็ก้มหน้าลงมาอย่างนี้ถูกปะเราก็นอนลงไปปุ๊บเราก็เห็นขื่อเลยอย่างแรกก็คือต้องเปิดไฟนอนเพราะกลัวมาก
แต่ว่าเธอไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีเซนส์เห็นผีอะไรต่างๆ
ไม่มีไม่มี ไม่อยากมีด้วย
โอเคอะเกือบหมดละ Best life advice ที่เคยได้รับ
อยากทำอะไรทำเดี๋ยวก็ตาย <laughs> เดี๋ยวก็แยกย้ายกันหมดเลยอยากทำอะไรทำรีบทำนะแล้วก็ appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆแม่จะบอกว่าใครๆเขาก็เป็นหนี้กันอย่าไปคิดมากตอนสมัยที่บ้านเป็นหนี้อะนะแล้วแม่ก็บอกว่าจริงๆแล้วคนเรามีความสุขอะมันไม่ต้องตั้งข้อแม้ว่าต้องมีอันนั้นต้องทำอันนี้ให้ได้แล้วเราถึงจะมีความสุขสมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้ตายก่อนที่หนี้จะหมดก็แปลว่า
เราไม่ได้มีความสุขเลย
เราไม่ต้องมีความสุขกันสิหนี้ยังไม่ต้องหมดหรอกแต่เรามีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้เราก็ค่อยๆใช้หนี้ไปแม่ก็บอกว่าเราอาจจะตายก่อนที่หนี้มันหมดก็ได้ฉะนั้นจงมีความสุขตอนที่ยังสามารถมีความสุขฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็จริงแม่ก็พูดถูกฉะนั้นเนี่ยกูก็มีความสุขตั้งแต่วันนี้แหละรีบมีความสุขตั้งแต่วันนี้ใค
ไม่ต้องมีข้อแม้เยอะ
รจะเป็นอะไรก็ช่างแม่งก็คือเราก็มีความสุขตั้งแต่วันนี้นะคะ